สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับเกร็ดความรู้เกมจ้ายังอยู่กับเกม Final Fantasy เจ็ด Remake นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเก็บถ้วย Trophy ดังนี้ครับผมอยู่ใน Final เจ็ด Remake เนาะ นี่ครับกับ Dressed to the Nines นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยคุณผู้ชมด้วย ซึ่งวิธีการเก็บ trophy นี้ต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงเลยว่าคุณผู้ชมต้องมีเวลาเล่นอยู่พอสมควรเลยนะครับ กว่าจะได้ trophy นี้ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือเป็นการปลดชุด ที่ได้ใส่ใน Chapter เก้านี่แหละครับ คือเป็นชุดของคลาวเอลิสและทีฟา และทีนี้ชุดดังกล่าวเนี่ยเป็นชุดที่ไว้ใส่เพื่อไปในคฤหาสน์โคเนโอในเนื้อเรื่องหลักของ Chapter เก้านั่นแหละครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวิธีการปลดล็อกชุดทั้ง เก้า กันนะครับ ซึ่ง ตัวละครมี สาม คนเนาะคนละ สาม ชุด ก็รวมกันเป็น เก้า ชุดเนาะเราจะมาพูดถึงกันว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดนั้นๆอย่างไร เรามาฟังกันนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้าเกม Final Fantasy เจ็ด กันแล้วนะครับผมนี่ฮะนี่คือชุด ผู้หญิงที่คลาวใส่แล้วก็ที่เอลิสใส่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชุดที่ผมกำลังจะมาพูดนะครับ เอาง่ายๆเลยครับคุณผู้ชม สมมุติว่าคุณผู้ชมปลดล็อกชุดนั้นๆแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องจบเกมหนึ่งรอบก่อน แล้วเข้าไปที่ System แล้วก็เข้าไปที่ Play Log ครับนี่ฮะประเด็นหลักของการเก็บถ้วย Dress in the Nine นะครับ จะอยู่ที่คำว่า Cloud Dresses Obtained Tifa Dresses Obtained และ Aerith Dresses Obtained นะครับ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจบรอบแรกแล้วเข้ามาที่ Play Log ทันทีเลยเนี่ย จะกลายเป็นว่าทั้ง Cloud Tifa Aerith เนี่ยจะเป็นหนึ่งทับสามนะครับ แต่ว่าที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้ก็คือผมปลดล็อกชุดได้ครบแล้วอ่าประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้สมมุติว่า ตอนนี้ทุกคนเป็นหนึ่งทับสามอยู่ แล้วทีนี้ประเด็นคือให้ทำตามเงื่อนไขที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้อย่างเช่น เงื่อนไขปลด ทีฟาชุดนั้นๆแล้วเนี่ยอ่าพอถึงเหตุการณ์นั้นๆแล้วเนี่ยจากหนึ่งทับสามก็จะเป็นสองทับสามทันทีประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมปลดล็อกชุดไปเรื่อยๆ จนเป็นสามทับสามทั้งสามคนเลยเนี่ยเราก็จะได้ trophy มาทันทีเลยครับ ก็คือพูดง่ายๆ คือจบประมาณว่าอ่ะพอทุกคนได้ใส่เสื้อครบเก้าชุดละ trophy จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยครับผมอ่าประมาณนี้ครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าวิธีการได้ชุดทั้ง เก้า ชุดเนี่ยทำอย่างไรนะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับจะต่างจากครั้งก่อนหน่อยนะครับครั้งนี้ผมจะมาเป็นแนว Presentation เลยครับ ก็คือจะมาเป็น text แล้วก็มีรูปประกอบแค่นั้นนะครับ เราจะมาสรุปกันว่าวิธีได้ชุดทั้ง เก้า ชุดเนี่ยเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจาก ทีฟาก่อนและตามด้วยเอลิสและคลาวนะครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการปลดล็อกชุดแต่ละชุดเนี่ยมีเงื่อนไขที่ทั้งง่ายและยากปะปนกันไปนะครับ เราไปฟังกันเลยจ้า โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราทำ quest side quest ใน chapter สาม ครบแล้วนะครับ จากนั้นมันจะมีเหตุการณ์ที่ให้เราตามทีฟาไปจนถึงห้องของทีฟานี่แหละครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะขึ้นบทสนทนาแบบนี้ครับ ทีนี้พอขึ้นบทสนทนาแล้วอ่ะมันก็จะมีตัวเลือกตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ทีนี้ประเด็นคือ เอ๊ะ แล้วแต่ละตัวเลือกเนี่ยมันต่างกันอย่างไรเนาะ เอาเป็นว่าผมอธิบายง่ายๆเลยละกันนะครับว่าถ้าเลือก something major เนี่ยก็จะไปชุดนี้ ถ้าเลือก something sporty ก็จะไปชุดนั้น อ่า something exotic exotic ก็จะไปชุดนู้นอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ประเด็นคือแล้วแต่ละตัวเลือกเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับผม มา นี่ครับคุณผู้ชม ครั้งนี้จะต่างไปจากชาวบ้านหน่อยครับ คือมาคราวนี้เราจะมาเป็นแนว Presentation เลยครับ เราจะมาสรุปกันครับว่าวิธีการได้ชุดของทีฟาทั้ง สาม ชุดเนี่ยทำอย่างไรกันนะครับ เรามาชมกันเลย แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า ทั้ง สาม ชุดนี้เริ่มต้นมาจาก chapter สาม กันหมดนะครับ นี่โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เริ่มจากชุดที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ และตามด้วยชุด สอง ชุด สาม เนาะ วิธีการเอาชุดที่ หนึ่ง นะครับ คุณผู้ชมต้องทำ side quest ใน chapter สาม ให้ครบก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามทีฟาไปจนถึงอีเวนต์ในห้องทีฟาเนาะ และทีเนี้ยคุยกับทีฟาไปเรื่อยๆ ก็จะขึ้น สาม ตัวเลือกขึ้นมา ให้เลือกเป็น something major ครับ เสร็จแล้วทีนี้พอเลือก something major แล้ว ให้ดำเนินเรื่องหรือเล่นเนื้อเรื่องไปจนถึง chapter เก้า ตามปกตินะครับ จนถึงฉากที่คลาวจะแยกกับเอลิสเนาะ ทีเนี้ยจะมีรถโจโกโบเนี่ยออกมาจากประตูใหญ่ ซึ่ง ทีเนี้ยในรถโจโกโบเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นชุดทีฟาในชุดสีม่วงเนี้ยอยู่ในรถโจโกโบเลยครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเห็นชุดนี้ละที่ทีฟาใส่เนี่ยก็คือจบไปหนึ่งชุดครับผม โอเค แต่เอาจริงๆมีวิธีเอาชุดที่หนึ่งที่ง่ายกว่านี้ครับ เราจะไปที่ข้อสามกันครับ นี่ครับ ข้อสามก็คือเราสามารถให้ทีฟาใส่ชุดนี้ได้ ก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องทำ side quest ใดๆเลยใน chapter สาม นะครับ จากนั้นคุณผู้ชมก็ดำเนินเรื่องตามปกติจบ chapter สามละ แล้วก็เล่นไปจนถึง chapter เก้า จนมาถึงฉากที่คลาวกับเอลิสแยกกันเลยครับ แล้วทีเนี้ยทีฟาที่ใส่ชุดเนี้ยจะอยู่ในรถโจโกโบเลยครับผม โอเค ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการเอาชุดที่สองกันนะครับผม วิธีการเอาชุดที่สองก็คือให้คุณผู้ชมทำ side quest ใน chapter สาม ให้ครบ และตามทีฟาไปจนถึง อตอนที่ให้เราเลือกสามตัวเลือกข้างต้นนะครับ ให้เราเลือกเป็น something sporty นะครับ เอาจริงๆผมเขียนสั้นๆละกันว่าเลือกเป็น sporty เนาะ เสร็จแล้วทีนี้พอเลือก sporty เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เล่นเนื้อเรื่องปกติไปจนถึง chapter เก้า ในฉากที่คลาวกำลังจะแยกกับเอลิสเนาะแล้วทีนี้สักพักก็จะมีรถโจโกโบออกมา ทีนี้คุณผู้ชมสังเกตที่รถโจโกโบนะครับจะเห็นทีฟาอยู่ในรถคันนั้นด้วย ถ้าคุณผู้ชมเห็นทีฟา ที่อยู่ในรถโจโกโบเนี่ยใส่ชุด ตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ก็คือจบไปหนึ่งชุดเลยครับผมโอเค และนี่ก็คือวิธีการเอาชุดที่สองนะครับ ต่อไปมาถึงวิธีการเอาชุดที่สามกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับสองชุดแรกเลยครับ ก็คือคุณผู้ชมทำ side quest ใน chapter สาม ให้ครบ และตามทีฟาไปจนถึงอีเวนท์ที่ จะมีตัวเลือก สาม ตัวเลือกที่บอกไปข้างต้นนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกเป็น Exotic นะครับเสร็จแล้วทีนี้พอเลือก Exotic แล้ว เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมดำเนินเรื่องหรือเล่นเนื้อเรื่องไปจนถึง chapter เก้า ในฉากที่คลาวกำลังจะแยกกับเอลิสเนาะถ้าคุณผู้ชมเห็น ทีฟาเนี่ยอยู่ในรถโจโกโบเป็นชุดตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ก็คือเคลียร์ไปหนึ่งชุดครับผมโอเค และนี่ก็คือวิธีการเอาชุดที่สามนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการเอาชุดทีฟาง่ายๆเลยนะครับผมเริ่มจากข้อหนึ่งก่อน โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมได้ชุดอะไรมาเนาะ ขอให้จดไว้เลยนะครับ เพื่อกันลืม อ่า เสร็จแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมสมมุตินะครับว่า อ่ะเราได้ชุดหนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว แล้วทีเนี้ย เล่นเกม Final Fantasy เจ็ด Remake ไปจนจบเกมเนี่ย แล้วทีนี้ประเด็นคืออยากได้ชุดสองชุดสามอ่ะ คุณผู้ชมก็เลือกไปที่ Option แล้วไปที่ System และเข้าไปที่ Chapter Select เลือกไปที่ Chapter สาม เลยครับผม อ่า เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ทำ Side Quest ใน Chapter สาม ให้ครบแล้ว แล้วก็ไปจนถึงอีเวนท์ที่จะมีตัวเลือก สาม ตัวเลือกที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชม เลือกตัวเลือกที่จะเอาชุดหมวยนี่แหละครับ หรือชุดที่สอง ให้คุณผู้ชมเล่นเนื้อเรื่อง Chapter สาม ให้จบนะครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ หลังจากเลือก ตัวเลือกที่ได้ชุดสองแล้วเนี่ยต้องเล่น Chapter สาม ให้จบแล้ว แล้วเข้า Chapter สี่ ปุ๊บ อ่ะ พอเข้า Chapter สี่ ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นฉากขี่มอเตอร์ไซค์ ให้คุณผู้ชม skip ฉากขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ มันจะมีกด skip อยู่ สองสาม ครั้งเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ จนกระทั่งเนี่ยพอมาถึงฉากปกติเนี่ย ให้คุณผู้ชมกด Option แล้วเลือกไปที่ System ไปที่ Chapter Select เลือกไปที่ Chapter เก้า เลยครับ อ่า คุณผู้ชมก็จะได้ชุดที่สองมาเลยครับผม เสร็จแล้วทีนี้พอได้ชุดที่สองปุ๊บก็อย่างที่บอกครับก็เคลียร์เลย และทีนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ชุดที่สามที่เป็นชุดญี่ปุ่นนะครับ ก็เหมือนกับ ทำเงื่อนไขเหมือนข้อสี่เลยครับ ก็คืออ่ะพอเลือกตัวเลือกได้ชุดสามละอ่ะคุณผู้ชมก็เคลียร์เนื้อเรื่องสามให้จบ แล้วก็ เข้า chapter สี่ปุ๊บ skip ไปยังฉากปกติ แล้วก็เลือก chapter select ไปที่ chapter เก้า แล้วพอไปถึงฉากที่ รถโจโกโบออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นทีฟาในชุดที่สามได้เลยครับผมอ่าประมาณนี้ครับ โอเค ส่วนอันนี้สำคัญนะครับผมจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชม เลือกตัวเลือกสามตัวเลือกนี้ไปแล้วนะครับเสร็จแล้วทีนี้ ไม่อยากจบ chapter สามแบบ จบถึงตอนนั้นใน chapter สามแล้วอะแต่อยาก ข้ามไป chapter เก้าเลยอะโดยการกดไปที่ System แล้วเลือกไปที่ Chapter Select เนี่ยเพื่อเลือกไปที่ chapter เก้านะครับแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าจะเจองานเข้านะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเล่น เลือกตัวเลือกเสร็จแล้วแล้วรีบกด Option เข้าเมนูไป Chapter Select เลือก Chapter เก้า ทันทีเนี่ยพอไปถึงฉากที่ รถโจโกโบออกมาเนี่ยคุณผู้ชมเจองานเข้าเลยครับมันจะไม่ได้ชุดที่สองหรือชุดที่สามไปเลยครับนี่ฮะผมก็เขียนให้คุณผู้ชมไปอย่างเช่นหลังเลือกชุดที่สองหรือสามแล้วเข้าไป Chapter Select เลือกไป Chapter เก้า จนถึงฉากข้างต้นหรือฉากที่คลาวกับเอลิสกำลังจะแย่เนี่ยแหละฮะมันจะได้เป็นชุดอื่นแทนครับผมอ่าประมาณนี้ครับและนี่ก็คือวิธีการได้ชุดของทีฟาทั้งสามชุดนะครับ โอเคต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงชุดของเอลิสกันบ้างนะครับซึ่งวิธีการได้ชุดของเอลิสนี้นะครับทั้งสามชุดเลยจะเริ่มจาก chapter แปดครับผมเรามาฟังกันนะครับว่าวิธีการได้ชุดเอลิสทั้งสามชุดได้มาอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับเราจะมาเริ่มที่ชุดที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการได้ชุดที่หนึ่งตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยแหละครับเอาง่ายๆเลยคือพอเริ่ม chapter แปดแล้วมาถึงช่วงที่ทำ side quest เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องทำ side quest ใดๆเลยครับแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องหลักไปจนจบ chapter แปดเลยจนกระทั่งเนี่ยพอมาเล่นเริ่มต้นที่ chapter เก้าแล้วพอมาถึงฉากที่คุยกับมาดามเอ็มใน Wall Market ครั้งแรกนี่แหละครับให้เลือกตัวเลือกไหนก็ได้ไปเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วทีนี้เราก็ดำเนินเรื่องหลักตามปกติไปไปจนจบที่อ่าเราไปคุยกับแซมนี่แหละครับพอหลังจากคุยกับแซมแล้วเนี่ยแล้วคุณผู้ชมก็ เดินไปที่คฤหาสน์โคเนโอรอบสองเลยครับเสร็จแล้วทีนี้ไปคุยอะไรข้างในเสร็จแล้วแล้วออกจากคฤหาสน์มานี่ครับเราจะเห็นเอลิสใส่ชุด แบบนี้ออกมานะครับผมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการเปิดตัวชุดนี้เป็นอะไรที่โอ้โหคาวายโซมากๆผมบอกได้แค่นี้แหละครับโอเคนี่คือวิธีการเอาชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงวิธีการเอาชุดที่สองนะครับวิธีการเอาชุดที่สองเนี่ยจะมีเงื่อนไขที่เพิ่มมานิดหนึ่งนะครับก็คืออพอเริ่ม chapter แปดแล้วพอมาถึงช่วงทำ side quest เนี่ยให้คุณผู้ชมทำ side quest แค่สาม quest เท่านั้นแล้วก็ เล่นเนื้อเรื่องหลักจนจบ chapter แปดแล้วพอไปถึง chapter เก้าเลยครับให้ไปพอมาถึงฉากที่ คุยกับมาดามเอ็มครั้งแรกนะครับใน Wall Market เนี่ยก็ อ่ะเราเลือกตัวเลือกใดก็ได้เลยครับจากนั้นคุณผู้ชมก็เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆจนถึง คุยกับแซมล่าสุดเนี่ยและทีนี้คุณผู้ชมก็เดินไปคฤหาสน์โคเนโอรอบสองเลยครับพอออกมาจาก คฤหาสน์ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเอลิสใส่ชุดนี้แหละครับผมโอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับเรามาชุดที่สามกันบ้างจ้า นี่คุณผู้ชมครับสำหรับชุดที่สามต้องเรียกว่าเป็นชุดที่ใครๆหลายคนฟินกันเลยนะครับเอาง่ายๆเลยครับพอเริ่มต้น chapter แปดแล้วแล้วทีนี้พอมาถึงช่วงทำ side quest เนี่ยให้คุณผู้ชมทำ side quest เนี่ยให้ครบ ใน chapter แปดเลยครับจากนั้นคุณผู้ชมก็เล่นเนื้อเรื่องหลักจนจบ chapter แปดแล้วทีนี้พอมาถึง chapter เก้าละ พอมาถึงฉากที่คุยกับมาดามเอ็มครั้งแรกใน Wall Market เนี่ยครับอ่าให้เลือกตัวเลือกไหนก็ได้เนาะแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยไปจนถึงช่วงที่คุยกับแซมล่าสุดนะครับพอคุยกับแซมแล้วเหมือนเดิมครับก็เดินไปที่คฤหาสน์โคเนโอรอบสองแล้วไปคุยอะไรในโคเนโอคุยอะไรในคฤหาสน์โคเนโอเสร็จปุ๊บนะครับออกมาจากคฤหาสน์ก็จะเห็นเอลิสใส่ชุดตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับนี่และต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวนี่เฮ้อนี่มันงานเทศกาลหนังอะไรหรือเปล่าแบบนี้ครับผมโอเคและนี่ก็คือวิธีการได้ชุดที่หนึ่ง สอง สามไปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับเอาชุดของเอลิสแบบง่ายๆเลยนะครับผมเราจะมาเริ่มจากข้อหนึ่งกันก่อนก็คือสำหรับคนที่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมเล่นรอบแรกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมได้ชุดใดขอให้จดเอาไว้นะครับผมเสร็จแล้วทีนี้พอมาข้อสองนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมได้ชุดแรกมาละตามข้อหนึ่งเนาะแล้วเล่นจบแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ ถ้าอยากได้ชุดสองหรือชุดสามหรือชุดที่เหลือนะครับให้โหลด save ที่จบล่าสุดเลยจากนั้นให้คุณผู้ชมกด Option เข้าเมนูแล้วไปที่ System แล้วก็เข้าไปที่ Chapter Select เลือกไปที่ Chapter แปด เลยครับเพื่อที่ คุณผู้ชมเริ่มทำตามเงื่อนไขที่จะเอาชุดที่สองหรือชุดที่สามนะครับโอเค เสร็จแล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมได้ชุดที่สอง ใน Chapter เก้า แล้วก็คือหมายถึงว่าอ่าพอมาถึงฉากที่เปิดตัวชุดของเอลิสที่เราได้ทำตามเงื่อนไขไปนี่แหละครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ กด Option เลือกไปที่ System แล้วเลือก Chapter Select แล้วเลือกไปที่ Chapter แปด เลยครับเพื่อที่จะทำตามเงื่อนไขเอาชุดที่สามครับผมอ่าประมาณนี้โอเค เสร็จแล้วทีนี้ ข้อสี่สำคัญเลยครับก็คือ ตรงนี้ฟังให้ดีนะครับเหมือนกับทีฟาร์มเลยครับ อ่าถ้าคุณผู้ชมทำ side quest ครบละหรือ ทำแค่สาม quest หรือไม่ได้ทำเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วอ่ะอย่ากด Option แล้วเลือกไปที่ System เลือกไปที่ Chapter Select แล้วเลือกไปที่ Chapter เก้า ทันทีนะครับไม่อย่างนั้นคุณผู้ชมพอเลือกอย่างนี้แล้วเนี่ยพอเล่น Chapter เก้า ไปเรื่อยๆไปถึงฉากที่เปิดตัวชุดแอลิสนะครับ ก็จะได้ชุดอื่นมาแทนครับผมอ่าผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือวิธีการเอาชุดเอลิสนะครับทั้งสามชุดเลยต่อไปนะครับเราจะมาถึง ชุดที่ต้องบอกเลยว่าฮะใครเห็นแล้วนี่เอ่อไม่มีความเห็นอะไรจะพูดแล้วครับเราไปชมกันเลยครับผม ต่อไปนะครับเรามาถึงตัวละครจะเรียกว่าเพศอะไรดีเนาะกับคลาวครับผมนี่สามชุดนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าวิธีการได้สามชุดนี้ทำอย่างไรนะครับซึ่งทั้งสามชุดนี้จะเริ่มต้นที่ Chapter เก้า ครับในช่วงที่เข้า Wall Market ครั้งแรกสุดเลยครับผมเรามาฟังกันครับว่าแต่ละชุดเนี่ยได้อย่างไรไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ชุดที่จะได้ก็คือจะเป็นชุดน้ำเงินดำนะครับผมขอเรียกอย่างนี้ละกันเนาะคุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ คือผมจะเขียนแบบสรุปสั้นๆเลยละกันนะครับก็คือหลังจากที่คุณผู้ชมเจอทีฟาไปละแล้วเราเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงร้านโจโกโบะนะครับและคุยกับคนที่หน้าร้านเนี่ย พอคุยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยอ่ะทีเนี้ยเราก็จะเข้าสู่ ขั้นตอนการทำปลดล็อก quest ที่ชื่อ The Party Never Stop แล้วนะครับเนี่ยฮะผมบอกไว้แล้วครับว่าเดี๋ยววิธีปลดล็อก quest ดังกล่าวเนี่ยทำอย่างไรผมจะเขียนไว้ใน description นะครับเอาง่ายๆก็คืออารมณ์เดียวกับ คลิป วิธีผ่าน side quest ใน chapter เก้า นะครับโอเค ต่อมานะครับข้อสองหลังจากที่ คุณผู้ชมทำปลดล็อก quest ที่ชื่อ The Party Never Stop ไปแล้วจนถึง ช่วงที่มาให้ทำ side quest The Party Never Drop ได้จริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมให้ทำ side quest ที่ สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ก็คือ The Party Never Stop นี่แหละครับแล้วก็ quest สิบห้า แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะทำ quest ที่ สิบห้า เนี่ยต้องผ่าน quest สิบสาม และ สิบสี่ ก่อนนะครับจากนั้นคุณผู้ชมก็ดำเนินเรื่องตามปกติไปนะครับจนถึงฉากที่ คลาวเนี่ย ได้เข้าไปเต้นนะครับซึ่งพอหลังจากเต้นแล้วเนี่ยคลาวก็จะได้ชุดตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับซึ่งพอได้ชุดนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับ เกมจะมาบังคับที่เอลิสและคลาวจะออกมาจากสถานบันเทิงทีนี้ให้คุณผู้ชมบังคับเอลิสเนี่ยตามคลาวไปเรื่อยๆครับแล้วก็คุยกับคลาวไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมาบังคับคลาวได้ เราก็เคลียร์ไปหนึ่งชุดแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็ quest ที่สิบห้าที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็ตามนี้เลยครับ Burning Tip เนาะอ่านี่ก็คือวิธีการเอาชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดต่อมานะครับอันนี้ก็อารมณ์จะเป็นแนวชุด maid หน่อยหรือว่าเรียกว่าชุดเจ้าหญิงก็ได้นะครับเริ่มแรกเลยนะครับก็คือเหมือนเดิมฮะก็คือหลังจากที่เจอเจอทีฟาไปละ เดินไปจนถึงร้านโจโกโบเนี่ยแล้วทีนี้ให้คุยกับคนที่อยู่หน้าร้านโจโกโบปุ๊บนะครับจากนั้นคุณผู้ชมก็ทำตามเงื่อนไขปลดล็อก quest ชื่อ The Price of Thievery ได้เลยนะครับเหมือนเดิมฮะเงื่อนไขปลดล็อก quest เนี่ยผมจะใส่ไว้ใน description นะครับจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ดำเนินเรื่องปกติมาเรื่อยๆจนถึงช่วงที่สามารถทำ quest ได้ให้คุณผู้ชมทำ quest ที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ให้จบนะครับจากนั้นก็ดำเนินเรื่องตามปกติเลยครับจนไปถึงฉากเต้นนะฮะพอจบฉากเต้นละคลาวก็จะได้ชุดนี้มาครับเสร็จแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาบังคับเป็นเอลิสและทีนี้สักพักหนึ่งคลาวก็จะออกมาจากสถานบันเทิง ให้เอาเอลิสเนี่ยไปคุยกับคลาวเรื่อยๆครับแล้วทีเนี้ย จะให้เราบังคับคลาวเพื่อเดินไปที่คฤหาสน์โคนิโอเนี่ยเท่ากับว่าเราจบไปหนึ่งชุดแล้วนะครับผมโอเค quest ที่สิบห้าก็ตามนี้ครับชื่อ Cheers Counter Attack เนาะ และมาถึงชุดที่สามของคลาวนะครับนี่ชุดที่สามมันจะเป็นชุดแบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า ไม่มีอะไรมากครับเอาง่ายๆเลยคือหลังจากที่คุณผู้ชมเจอทีฟาในรถโจโกโบละแล้วทีนี้คุณผู้ชมเดินมาถึงหน้าร้านโจโกโบเนาะจากนี้คุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยครับตอบบูโมสถานเดียวไปเลยครับจนกระทั่งเนี่ยพอดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย อพอมีตัวเลือกอะไรขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องไปเลือกตามเหมือนใน quest เป๊ะๆเลยเลือกมั่วไปเลยครับผมประมาณนี้แล้วก็อย่าไปยุ่งกับจอนนี่ก็คือพอจอนนี่ออกมาปุ๊บไม่ต้องตามไปคุยนะครับนอกจากนี้ที่หน้าโรงแรมไม่ต้องไปคุยกับผู้ชายหน้าโรงแรมนะครับแค่นี้แหละครับผมโอเคแล้วก็ดำเนินเรื่องตามปกติไปจนถึงฉากที่คุยกับแซมล่าสุดครับแล้วพอหลังแซหลังจากคุยกับแซมล่าสุดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าสู่การทำ side quest ใน chapter เก้า จากนั้นนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าไม่ต้องทำ side quest ใดๆเลยใน chapter เก้า ครับเราไปดำเนินเรื่องตามปกติเลยครับจนถึงฉากเต้นเนาะเสร็จแล้วทีนี้พอจบฉากเต้นปุ๊บเนี่ยครับคลาวก็จะได้ชุดตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับจากนั้นเหมือนเดิมครับ จะมาบังคับที่เอลิสแล้วไปคุยกับคลาวแล้วทีนี้พอเปลี่ยนมาบังคับเป็นคลาวละ ก็เคลียร์ไปหนึ่งชุดครับผมโอเค ก็นี่คือทั้งหมดของวิธีการปลดล็อกชุดของคลาวนะครับ เอาละครับเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับเอาชุดคลาวง่ายๆกันนะครับผมอ่าซึ่งเริ่มแรกเลยนะครับเหมือนเดิมฮะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยครับแนะนำว่า คุณผู้ชมได้คลาวชุดใดไปขอให้จดไว้ครับเพื่อกันลืมจ้าจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็เล่นเกมจนจบเกมแล้วนะครับและทีเนี้ยถ้าคุณผู้ชมอยากได้ ชุดที่สองหรือชุดที่สามเลยนะครับให้คุณผู้ชมโหลด save ที่เราจบเกมล่าสุดไปเนาะจากนั้นพอโหลด save แล้วให้คุณผู้ชมกด Option เข้าเมนูแล้วเลือกไปที่ System แล้วเข้าไปที่ Chapter Select แล้วเลือก Chapter เก้า เพื่อเริ่มทำเงื่อนไขเอาชุดที่สองตามที่บอกไปตอนแรกนะครับผมโอเค ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชุดที่สองแล้วนะครับหลังจากที่ คลาวออกมาจากสถานบันเทิงในชุดผู้หญิงชุดที่สองนี่แหละครับซึ่งพอมาถึงซีนที่เราจะบังคับคลาวเนี่ยไปยังคฤหาสน์โคเนโอแล้วนะครับเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปคฤหาสน์โคเนโอก็ได้ครับให้กดปุ่ม Option มันจะเข้าเมนูแล้วเลือกไปที่ System จากนั้นให้เลือกไปที่ Chapter Select แล้วเลือกที่ Chapter เก้า เลยครับเพื่อเริ่มต้น ทำตามเงื่อนไขได้ชุดที่สามที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้อันนี้เตือนเลยครับสำคัญเลยจ้าโดยเฉพาะ ชุดที่หนึ่งและชุดที่สองนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่า ถ้าคุณผู้ชมสมมุติว่าเรากำลังปลด quest นั้นๆอยู่อย่างเช่นชุดที่หนึ่งเนี่ยปลด quest อะไรชุดที่สองปลด quest อะไรเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเลือกผิด เลือกตัวเลือกผิดอันใดอันหนึ่งเลยนะครับ จะกลายเป็นว่าบางทีเราอาจจะได้ชุดอื่นไปแทนนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ชุดที่หนึ่งชุดที่สองโดยสมบูรณ์แบบนะครับ ให้คุณผู้ชมทำตามที่ผมเขียนไว้ใน description ให้หมดเลยครับอ่าและคุณผู้ชมก็จะได้ชุดมาได้ดั่งใจนะครับผมโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการเอาชุดของคลาวด์นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการปลดชุดของคลาวด์ ทีฟา เอลิทคนละสามชุดรวมกันเป็นเก้าชุดนะครับผมโอเค
และนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการเก็บถ้วย Dresses in the Nine นะครับผม ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ